สวัสดีครับเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับมาร่วมช็อปในแคมเปญ
สวัสดีครับ
Lazada 11.11 ถูกสุดในรอบปีวันนี้วันเดียวนะครับลดสูงสุดถึง 90% พร้อมส่วนลดอีก 6 ต่อเลยนะครับ เตรียมกดของที่อยากได้ใส่รถเข็นและรอวันที่ 11 เดือน 11 นี้ได้เลยครับ ห้ามพลาดนะครับ
นะครับอยากให้ทุกคนรอไว้เลยนะครับเรียกว่าใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยนะครับกับ Lazada 11.11 ถูกสุดในรอบปีวันนี้วันเดียวนะครับผมเรียกว่าถูกสุดในรอบปีจริงๆนะครับวันที่ 11 เดือน 11 นี้เท่านั้นนะครับผมรีบมาช็อปกันเยอะๆนะครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับที่เล็งๆไว้ก็มีเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านครับผมเพราะว่าตอนนี้กำลังพยายามซื้อของเข้าบ้านอยู่ก็เชื่อว่าจะต้องได้เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่เข้าบ้านแน่นอนครับ
อืม อืม
11 11 นี้ครับ
อืมครับของผมก็มีเล็งเป็นลูกกอล์ฟครับก็ว่าจะไปตีกอล์ฟอยู่ช่วงนี้ครับผม
อืม อ่า จัดไว้รอเลย
อืม
ช่วงนี้นะครับก็เริ่มคลายล็อกดาวน์กันแล้วนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนครับ
อืม ครับผมขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพนะครับผมแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผ่านพ้นวิกฤตนี้อย่างที่พี่ไบร์ทบอกก็เดี๋ยวมาเจอกันครับ
ครับผมสำหรับผลงานที่จะถึงเร็วที่สุดนี้เลยนะครับก็คือพวกเราคู่กัน
อืม
The Movie ครับผม 11 เดือน
ใช่ครับ
11 นี้แล้วนะครับจะได้เจอกันในโรงภาพยนตร์แน่นอนครับ
ครับผมฝากดูหนังเพราะเราคู่กันด้วยนะครับผม
ครับ
The Movie นะครับแล้วก็ขอฝาก F4 ด้วยนะครับได้ดูกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ครับผมเจอกันครับ